ผมสอสอพออีกอ่านี่น่าสลอนอีกคนที่สอง ยอดชาญชัยคล่องงานคนนี้มหนึ่งครับ อยู่ชั้นมหนึ่งพวกผมทำกสิกรรมทุกวันครับ มีมะละกอฟักเขียวและอีกมากมายครับ ผมอยากทราบว่าหลวงปู่ลดความขี้เกียจนะคนนี้ทำความขี้เกียจได้อย่างไรครับผมอยากลดความขี้เกียจครับดี แสดงว่ารู้ว่าอาการขี้เกียจมันเป็นอย่างไร ก็ลดอย่างให้มันเป็นอาการอย่างนั้นสิมันขยันเป็นอย่างไรล่ะก็นึกถึงอ๋ออาการขี้เกียจแบบนี้แก้ให้เป็นขยัน นี่พูดดื้อๆทื่อๆนะ ซึ่งได้จริงๆเข้าใจคนเราในอาการนี้ขี้เกียจก็แก้กลับให้ขยันที่ขี้เกียจก็คืออยู่เฉยๆหรือเอาเวลาไปทำอะไรไร้สาระที่ ไม่เป็นประโยชน์เป็นโทษด้วยซ้ำไอ้อย่างนั้นนะตัวจริงของขี้เกียจและเลวด้วย อยู่ดีๆกรรมขี้เกียจไม่ทำงานที่ควรทำและกลับไปทำงานหรือไปทำสิ่งที่ไม่ควรทำให้เสียหาย ให้ไม่เข้าท่า มันก็ยิ่งแย่ใหญ่ รู้แล้วก็แก้กลับ แก้กลับอ่าอย่าไปขี้เกียจทำให้ขยันขึ้นมาเลิกสิ่งที่ไม่ดีทำขยันขึ้นมานะเอานี่สาระของมันแท้ๆอย่างนี้ชัดๆผมสสผอีกอ้าวอีกโอ้เจ๊กดีจังเลย อ่าผมสสผชยางกูลชั้นมสอง ชั้นมสองเอาหมดเลยมีสามมีสองมีหนึ่งเนี่ยนั้น มีมาครบเลยผมอยากถาม ว่า ถ้าเราลดกิเลสแล้วจะนิพพานไหมครับมันนั่นแน่ ใช่แน่นอนถ้าลดกิเลสได้จริงเรารู้ว่าเรามีกิเลสแล้วเราก็ลดกิเลสได้จริงแล้วกิเลสก็ไม่มีในจิตเราจริงเราก็จิตนิพพานละ นิพพานไปแต่ละตัวนิพพานไปแต่ละเรื่องนิพพานไปแต่ละเหตุละเหตุแล้วก็เกิดผลมันไม่มีกิเลสตัวนี้ นิพพานไปอ่านจิตใจของเราให้ดีอ่าดีแล้วติดตามฟังปฏิบัติไป
เพราะเพราะเพราะท่านเคยเขียน
ฮะ
เพราะท่านเคยเขียนไว้หกข้อครับเรื่อง
ขี้เกียจ
ขี้เกียจนะครับ
นะเคยเขียนว่า
ที่หน้าจอเห็นไหมครับ
อ่ะ อ่าได้นะอาตมาตอบขี้เกียจจะ มาพอดีเขาเขามี
หนังสือ
ข้อมูลที่อาตมาทำไว้ ลักษณะ อาตมาเรียกว่าคนขยะ นะคนขี้เกียจในคนขยะ ที่จริงเป็นขยะจริงๆไม่ใช่คนหรอก ถ้าเอาสโลกอันนี้ สโลกขณะนี้ปีนี้มาขยายเนี่ย คน ไม่ทำงาน อ่ามันไม่ไม่ใช่ขยะธรรมดาไม่ใช่คนเป็นเดรัจฉานธรรมดา ลักษณะคนขยะที่ทำให้คนไม่เป็นคนนี่ก็คือขยะก็มันก็คือเดรัจฉานแล้ว ลักษณะคนขยะที่ทำคนให้ไม่เป็นคน เป็นโมฆะบุรุษสูญเปล่าขยายไปอีกหนึ่ง หนึ่ง ไม่ทำอะไรเลย ไม่คิดอะไรเลย นี่คือคนขยะ โดยไม่มีเหตุผลโดยไม่สมเหมาะสมควรไม่ทำอะไรเลยและก็ไม่คิดอะไรแม้แต่ทำพูดก็ไม่พูด ไม่ทำอะไรเลยไม่คิดอะไรเลย ยกตัวอย่างจะมาอาจารย์เกษมลำปางเนี่ย ไม่ทำอะไรเลยนั่ง มันไม่อยู่งั้นคิดอะไรก็จะพยายามสงบไม่คิด นี่แหละ คนขยะแท้ๆเนี่ยขออภัยนะอาตมาพูดแล้วก็อ้างอิงตัวผู้เขากระทำอย่างนั้นพฤติกรรมอย่างนั้นมาเปิดเป็นตัวอย่างก็ขอบคุณ อาจารย์เกษม หลวงพ่อเกษมก็ไม่เรียกอาจารย์เขาเรียกหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษมเขมโกใช่ ป่าช้าอะไร
วัดสุสานไตรลักษณ์
ฮะ
สุสานไตรลักษณ์
ประชาประชาไตรหลักอะไรประชา หยุดลำปางใช่ไหม
ครับ
อ่าสอง มีเวลา มีโอกาส ก็ว่างๆอยู่อะ มีเวลามีโอกาส ว่างๆแต่ไม่ทำไม่ไม่ แต่ไม่หางานทำ มีเวลามีโอกาส ว่างๆแต่ไม่หางานทำคนเราจะหางานทำเนี่ยอะไรอยู่ที่ไหนอยู่ยังไงก็หางานทำได้ใช่ไหม ไม่มีอะไรก็เช็ดปัดกวาดถูไม่มีอะไรก็ อยู่ว่างก็ได้หญ้าได้ได้คือมีงานให้ทำอ่ะ นะ สาม มีงาน มีสิ่งควรทำ ยิ่งกว่ามีงานมีสิ่งที่ควรทำยิ่งกว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่าที่ตัวเอง มีพฤติกรรมอยู่ตอนนั้นมันไม่ได้สาระอะไรขี้เกียจด้วย มีงานมีสิ่งที่ ยิ่งยิ่งกว่านั้นอยู่แท้ๆแต่ไม่ทำ กลับไปทำในสิ่งที่ตนชอบ และมีความเพลิดเพลิน นะ มีมีงานสิ่งที่ควรด้วยนะ อ่า อ่าแต่ไม่ทำกลับไปทำในสิ่งที่ตนชอบ
มีอยู่
และมีความเพลิดเพลิน นี่เข้าข่ายคนขี้เกียจสี่ หางานเบามาทำ เพื่อไม่ต้องทำงานที่หนักกว่า นี่พวกนี้งานหนักไปสมัครงานเบาเนี่ยก็ขี้เกียจเหมือนกันนะ ใช่ไหม งานที่จริงๆงานหนักเนี่ยก็ควรทำงานนี่มันก็แบ่งเบากันในหลายๆคนงานหนักนะเขาควรทำอยู่เราไม่ทำเราเลี่ยงไปหางานเบาทำเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ทำงาน ก็ไปเชิงลักษณะขี้เกียจลักษณะหนึ่ง
เอารวมกันแล้ว
นะ
อาจะก็ให้ท่านแสง
หางานเบาๆทำเพื่อไม่ต้องทำงานที่หนักกว่า ห้า ไม่ทำงานแต่ไม่อยาก
มีงานทำครับ
ไม่ไม่อยากมีงานขออภัยมีงานทำแต่ไม่อยากทำดื้อๆแน่นอนในขี้เกียจดื้อๆเลย นะ หก นอนเกินกว่าควร ไอ้ตรงนี้ขี้เกียจเนี่ยนอนเกินกว่าควร พักเกินกว่าควร เล่น
เรื่องร่ม
พักเกินกว่าควร เล่นก็เล่นเกินกว่าควรนั่นแหละ นะมันตกไปเนี่ย นอนเกินกว่าควรพักเกินกว่าควรเล่นเกินกว่าควรเล่นเออเล่นหรือเริงรมมากกว่าและอยู่ว่างๆเกินกว่าควร นี่สรุปแล้วก็ละเอียดนะ
อยู่ใน
ขยายความที่เข้าเป้าเข้าข่าย
อยู่ใน มีอยู่
ขยะขี้เกียจ
มีอยู่ในหนังสือสรรค่าสร้างคนหน้าหกสิบครับ
อยู่ในหนังสือสรรค่าสร้างคมสรรค่าสร้างคนหน้าหกสิบหน้าใครจะได้ นะอ้าวขยายความขี้เกียจไปซะยาว